สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเท่งถึงกับไปไม่เป็นหลังลูกสาวยื่นคำขาดเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะครับสำหรับครอบครัวของนักแสดงตลกชื่อดังอย่างเท่ง เถิดเทิงเพราะมีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากแถมสมาชิกส่วนใหญ่ในบ้านยังเป็นสาวๆอีกด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวๆนั้นน่ารักและเติบโตมาอย่างดีกันทุกคนเลยล่ะครับล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักออกมาให้ติดตามกันอีกแล้วหลังพ่อเท่งแอบกินเบียร์เพราะน้องเมย่าก็ไปฟ้องพี่พลอยทันทีงานนี้น้องพลอยก็ได้ออกมาเจรจากับคุณพ่อซึ่งคุณพ่อนั้นก็ต่อรองไม่หยุดจนน้องพลอยต้องยื่นคำขาดเลยว่าถ้าคุณพ่อกินเบียร์วันไหนคุณพ่อไม่ได้จุ๊บหนูวันนั้นแค่นี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ทำเอาพ่อเท่งคิดหนักก่อนจะพูดเลยว่าเป็นการท้ารบแบบท้าถ้าคุณกินเบียร์วันไหนคุณก็ไม่ได้จูบผมทรมานมากเราจะเลิกกินเบียร์และแล้วไปกินเหล้าฮ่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 าแต่โอเคเขาทำถูกแล้วล่ะเขาก็ทำถูกแล้วเพราะเขาก็รักเราเป็นห่วงเรานั่นแหละโดยมีภรรยาปลอบใจว่าแต่เราก็ไม่ได้กินเยอะนะวันละขวดเอง2 ขวดเต็มที่ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าน่ารักมากค่ะอีกท่านบอกว่าฮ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 ่าระวังต่อไปจะบอกมานั่งทานด้วยแทนนะคะอ้อมเคยพูดกับพ่อพ่อจ่อยเลยฮ่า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 อีกท่านบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะมาลากับพี่เท่งเมย่าตัวแสบอีกท่านบอกว่าเอาแล้วอีกท่านบอกว่าลูกบ้านนี้พูดเพราะจังเลยค่ะอีกท่านบอกว่ากินได้พอเป็นยาค่ะคุณพ่อพอเลือดสูบฉีดเป็นต้นลูกสาวยื่นคำขาดแบบนี้คุณพ่อของเราก็ไปไม่เป็นเลยล่ะครับแต่ที่ลูกสาวทำไปก็เพราะว่ารักและเป็นห่วงสุขภาพของคุณพ่อทั้งนั้นเลยนะครับพยายามเข้านะครับคุณพ่อเชื่อว่าถ้าเรามีเป้าหมายและความพยายามมากพอจะสามารถลดเลิกได้อย่างแน่นอนเลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ